โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้งจะมาทำเมนูมัทฉะครีมบูเล่ขนมหวานสัญชาติฝรั่งเศส แต่วันนี้เราจะเพิ่มกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นลงไปด้วยโดยการใส่ชาเขียว เราไปดูส่วนผสมกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำนมใส่ลงไปในหม้อที่จะต้มค่ะ จากนั้นใส่ชาเขียวลงไปในหม้อ ขั้นตอนนี้เราจะกรองชาเขียวใส่ลงไปก่อนนะคะ เวลาคนจะได้ละลายเข้ากันง่ายขึ้นค่ะ เสร็จปุ๊บเรานำไปตั้งไฟปานกลางกันค่ะ จากนั้นเราจะคนชาเขียวให้แค่พอละลายเข้ากับนมก็พอค่ะ ไม่ต้องให้เดือดนะคะ เราจะเห็นได้ว่าละลายจนหมดแล้วนะคะ ไม่มีเศษชาเขียว เสร็จแล้วเราปิดไฟเลยค่ะ จากนั้นเราเอาไปพักไว้ให้เย็นลงค่ะ นำไข่และน้ำตาลมาตีให้เข้ากันค่ะ แค่ให้น้ำตาลพอละลายพอนะคะ ไม่ต้องให้ขึ้นฟูค่ะ โอเค พอน้ำตาลเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เราไปเปิดเตาวอร์มไว้ที่ 150 องศา จากนั้นนะคะ เรานำครีมเติมลงไปในน้ำตาลกับไข่ที่ตีไว้ด้วยกันค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้เวลาคนไม่ต้องคนแรงมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวครีมคัสตาร์ดของเราเนี่ยจะเป็นฟอง เวลาเติมลงไปในภาชนะ แล้วมันจะเป็นฟองอากาศเยอะเกินไปค่ะ เรานำนมกับมัทฉะที่ต้มไว้แล้วเย็นลงแล้วเนี่ยใส่เติมลงไปค่ะ คนให้พอเข้ากันนะคะ คนเบาๆ จากนั้นเรานำตัวคัสตาร์ดไปกรองใส่เหยือกเพื่อให้เนื้อเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่ามันมีเศษตัวไข่ที่มันไม่ละเอียด ถ้าเราไม่กรองเนี่ยตัวเนื้อคัสตาร์ดของเราจะไม่เนียนนะคะ นำภาชนะที่เตรียมไว้ใส่ถาดที่มีความลึกนะคะ เพราะว่าตอนอบเราจะใส่น้ำลงไปด้วยค่ะ ส่วนภาชนะที่จะนำมาใช้อบครีมบูเล่นั้นแนะนำให้ใช้เป็นทรงตื้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้เป็นทรงลึกเนี่ย เวลาเราตักเข้าไปในแต่ละคำเนี่ย เราจะได้เนื้อคัสตาร์ดที่เยอะเกินไป แล้วเราจะได้ตัวข้างหน้าคาราเมลแค่นิดเดียว เวลากินมันจะไม่อร่อยเท่ากับใช้ทรงตื้นค่ะ ถ้าสมมติว่าใครเทตัวเนื้อคัสตาร์ดลงไปแล้วมีฟองอากาศเยอะเกิน อาจจะใช้ช้อนค่อยๆตักข้างหน้าออก หรือว่าใช้ตัว blowtorch ก็คือตัวที่ไว้ใช้ burn หน้าขนมอะค่ะ เป่านิดนึงตัวฟองอากาศก็จะหายไป เรามาดูกันค่ะ นำเข้าเตาอบนะคะ นำเข้าไปแค่ครึ่งถาดก่อน แล้วจากนั้นเราใส่น้ำร้อน เติมลงไปให้ถึงแค่ครึ่งภาชนะที่เราใส่ครีมบูเล่ค่ะ ใส่เข้าไปเลย เราจะอบเป็นเวลา 40 นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครีมบูเล่ของเรา เราเช็คด้วยการ ลองเขย่านิดนึงค่ะ เขย่าแล้วรู้สึกว่ามัน เหมือนเยลลี่เด้งๆ
จากนั้นเรานำไปแช่ตู้เย็นให้ตัวเนื้อคัสตาร์ดเซตตัวอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงนะคะ
หลังจากที่ตัวเนื้อคัสตาร์ดของเราผ่านการแช่เย็นมาแล้ว 2-3 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำตัวคาราเมลข้างหน้ากันค่ะ เริ่มด้วยการใส่น้ำตาล 2 ช้อนชา หรือถ้าใครชอบคาราเมลหนาๆข้างบนอาจจะใส่ 1 ช้อนโต๊ะเลยก็ได้ค่ะ จากนั้นให้หมุนถ้วย โดยที่ให้น้ำตาลคุมให้ทั่วเนื้อคัสตาร์ดนะคะ จากนั้นให้ใช้ตัว blowtorch หรือตัวที่ burn น้ำตาลนะคะ เป่าให้ทั่ว เป่าไปรอบๆก่อน อย่าเป่าอยู่ที่จุดเดียว เพราะไม่งั้นน้ำตาลมันจะไหม้ค่ะ
หลังจากที่เรา burn น้ำตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะเสิร์ฟถึงมือลูกค้า ควรที่จะรอสักประมาณ 2-5 นาที ให้น้ำตาลเซตตัวเป็นเสียงเปาะๆข้างบนดูก่อน เดี๋ยวมินจะทดสอบให้ดูค่ะว่าเป็นยังไง
หลังช้อน เคาะตรงข้างหน้านิดนึง ได้ยินไหมคะ ก็จะเป็นเสียงแบบว่าเหมือนเอาช้อนกระทบของแข็งอะไรสักอย่าง แปลว่าน้ำตาลเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟลูกค้าค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูมัทฉะครีมบูเล่ ถ้าใครเห็นว่ามิ้งทำคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กินกับกูทำเรื่องในครัวให้เป็นเรื่องหมูๆไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย